เปิดคู่มวยศึกONE 170 เต็มพิกัดนะครับแฟนมวยรักใครชอบใครบ้างเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ในคลิปนี้ครับคู่เอกครับชิงแชมป์โลกมวยไทยเฟเธอร์เวทตะวันฉายเจอกับทางซุปเปอร์บอนครับคู่นี้เรารู้กันดีอยู่แล้วครับจับจ้องและก็เฝ้ามองเป็นอย่างดีซุปเปอร์บอนเองก็บอกแล้วว่าไฟนี้ไม่ยอมให้ถีบง่ายๆอย่างแน่นอนแต่ราคาที่เปิดมาก่อนคือตะวันฉายครับเพราะว่ามวยคู่นี้ชกกัน5ยกครับเดี๋ยวก็ต้องมาวัดกันว่าตะวันฉายจะเก่งขึ้นกว่าไฟเดิมไหมหรือจะเป็นซุปเปอร์บอนครับที่แก้ทางมาได้ครับตะวันฉายซุปเปอร์บอนแฟนมวยชอบใครคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับในขณะที่คู่รองครับเป็นฟาบริซิโอ อันดรานเดครับจากทางควอนวอนอินนะครับเป็นชิงแชมป์โลก MMA รุ่นแบนตัมเวทครับบราซิลเจอกับทางเกาหลีนะครับแล้วก็คู่นี้ครับหลายคนจับตามองครับเป็นคู่รองอีกคู่หนึ่งนาบิลอานานครับเจอกับทางนิโคคาริโลครับชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเฉพาะกาลเข็มขัดสีเงินผู้ชนะของคู่นี้จะมีโอกาสไปชิงแชมป์โลกกับซุปเปอร์เล็กครับที่พิกัด145 ปอนด์ครับนิโคหรือนาบิลครับเอลจรูตูดปอดยอดขุนพลนาบิลนักชกชาวไทยหรือหมัดหนักหมัดแห่งภูเขาน้ำแข็งนะครับหมัดของนิโคคาริโลนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับภูเขาน้ำแข็งไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็นภูเขาหิมะนะครับแล้วก็เสกสรร อ.ขวัญเมืองครับ ต่อย142 ปอนด์กับซอลินอูนะครับคนเหล็กจากเมียนมาครับ ความแข็งแกร่งแข็งแรงเราเห็นแล้วว่าซอลินอูนั้นแข็งเหลือเกินในขณะที่เสกสรรอาจจะอาวุธหลากหลายกว่านะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าร่างกายที่เราเห็นกันเนี่ยเสกสรรอาจจะบางกว่านิดนึงนะครับความแข็งแกร่งแข็งแรงเวลาปะทะแต่อาวุธมากกว่าซอลินอูอย่างแน่นอนครับยังไงก็ต้องอย่าลืมเชียร์เสกสรรของเราด้วยโจณัฐวุฒิเจองานหนักไหมก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่พอเหมาะพอควรเลยครับโจณัฐวุฒิเจอกับทางปัมปราคูยาเต้ครับนักชกรูปดังดีจากฝรั่งเศสนะครับก็ช่วยเชียร์โจณัฐวุฒิด้วยในไฟนี้นะครับมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทมีอีกคู่หนึ่งครับ ไฟกู้ศรัทธาของสินสมุทรกลิ่นมีเจอกับนาวเซตทูจิโร่ครับถามว่าดรีกีเป็นของใครครับถ้าดรีกีระดับโลกต้องเป็นของนาวเซตครับเข็มขัดคาดเอวมามากมายครับในขณะที่สินสมุทรนั้นยังหาเข็มขัดระดับโลกได้ยากเลยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งไฟของสินสมุทรที่กำลังนับถอยหลังแล้วเขาบอกว่าเขาจะไม่ต่อสัญญากับONEเขาเหลือสัญญากับONEอีก4ไฟและนี่ก็คือไฟที่1ครับแล้วก็เหลืออีก3ไฟต่อไปจะเจอกับใครเอาใจช่วยสินสมุทรนะครับในการปราบนาวเซตทูจิโร่ครับ มีโจฮันกาซาลีครับเจอกับทางโยฮันเอสตูปีนานครับคู่นี้ถ้าชอบความบ้าดีเดือดต้องดูคู่นี้ให้ได้เลยครับห้ามพลาดเลยโยฮันเอสตูปีนานครับจอมลีลานะเจอกับทางนักชกที่ตัวว่าเป็นเพื่อนบ้านเราก็ได้โจฮันกาซาลีครับเจ้าหนูโจโจ้นะครับวันนี้นะครับจะได้เป็นบทพิสูจน์สำคัญของเขาจริงๆครับต่างชาติเจอต่างชาติที่แฟนมวยชาวไทยร้องหามานานครับน่าจะเป็นคู่ที่มันสุดๆแล้วนะครับสำหรับคู่นี้มวยไทยรุ่นฟลายเวทแล้วก็ MMA นะครับมีมาวิสอาเววีครับเจอกับทางซามัตมาเมดอฟรุ่นไลท์เวทแล้วก็ปล้ำจับล็อกก็มีมาแล้วตอนนี้หาดาราใหม่ที่ไม่ใช่ไมกี้อยู่นะมาเซโลกาเซียเจอกับทางมาซากาสึอิมารานินะครับคู่นี้เป็นรุ่นไม่จำกัดน้ำหนักโอ้โหอันนี้เหมือนเอามาโชว์นะคู่นี้ มีชากีเอลเตรคิตี้เจอกับทางมาซาอากิโนอิรินะครับคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทครับและก็นี่ครับความแข็งแกร่งแข็งแรงจะเป็นของใครสุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง143ปอนด์กับทานซินครับ คู่นี้ถือว่าเสียวจี๊ดเสียวจ้าเหมือนกันครับรูปร่างเขาดีกว่าครับ160กว่าเลยนะสำหรับทางทานซินในขณะที่สุริยันเล็กของเราครับ60ต้นๆนะก็เตี้ยกว่าอยู่ดีชกกับใครก็เสียเปรียบหมดแหละวันนี้ก็ต้องมาวัดกันว่าสุริยันเล็กจะทุบทานซินได้ไหมหรือจะเป็นทานซินครับที่ทุบสุริยันเล็กได้ดูจากอาวุธเนี่ยดูว่าเรายังได้เปรียบอยู่นะครับในเรื่องของความรวดเร็วนะครับแต่ว่าทานซินเนี่ยก็ยังมีความมั่นคงแล้วก็มีลูกตรงลูกเตะอะไรต่างๆนานาเพราะว่าก็ทานซินเนี่ยเคยทำเซอร์ไพรส์ ได้นับทาเครุมาแล้วในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะประมาทไม่ได้เหมือนกันครับเฟดรีเฮกเกอร์ตี้เจอของจริงบ้างนะครับเจอจอร์แดนเอสตูปินานครับเป็นเอสตูปินานอีกคนหนึ่งในไฟนี้แต่ว่าเฮกเกอร์ตี้เองนะครับ ต้องบอกเป็นน้องชายของอดีตราชาเนี่ยจะมาพ่ายแพ้ในไฟแบบนี้หรือนะครับคนที่จะบอกได้ก็คือจอร์แดนเอสตูปินานนี่แหละครับ ศึก ONE 170ครับถ่ายทอดสดจาก Impact Arena เมืองทองธานีวันศุกร์ที่ 24 มกราคมคู่แรกจะเริ่ม 18.30 น.ครับตรงกับวันศุกร์เนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ONE 170 วันใหญ่ วันศุกร์ก็น่าจะต้องเลื่อนออกไปครับถ้าเป็นแบบนี้นะโอเคครับแฟนมวยชอบใครกันบ้างครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยถ้าให้ชอบก่อนตรงนี้ก็ มีตะวันฉายครับแต่ว่าเสียวซุปเปอร์บอนนะวันนี้ซุปเปอร์บอนเตรียมตัวมาดีมาก แล้วก็มีนาบิวอานานครับมีโจณัฐวุฒิครับมีเสกสรร มีสินสมุทรนี่แหละมีโยฮันเอสตูปินานนะครับ แล้วก็มีทางสุริยันเล็กครับอีกคู่หนึ่งก็เป็นเฟรดดี้เฮกเกอร์ตี้กับจอร์แดนเอสตูปินานเนี่ยมองไปที่ จอร์แดนเอสตูปินานครับขอเอสตูปินาน2คนเลยยังไงต้องเข้าสักคนแล้วครับนี่ครับคือมวยที่ชอบแบบนี้นะครับแฟนมวยชอบใครบ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับผมเปิดให้ก่อนแล้วนะครับ